ดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็เป็นคลิปวิดีโอลุ่งล่วงหุ้นรายวันนั่นเองนะครับถือว่าเป็นคลิปที่แปลกกว่าทุกที เพราะว่าพอดีอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็อัดผ่าน iPad นี่แหละ ง่ายๆเร็วๆนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีหุ้นนะครับในการที่จะทำการบ้านเพิ่มเติมเนาะว่าเอ๊ะวันนี้ทิศทางของตลาดหุ้นเนี่ยมีการย่อลงไปเนี่ยมันย่อแล้วเป็นยังไงนะครับมีตัวไหนที่ถือว่ายังอยู่ในตัวที่น่าสนใจไหมหรือว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามา เช่นเคยครับ ก่อนจะไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับสำหรับคนที่กดแล้วเราอัปเดตพร้อมกันเลยนะครับวันนี้ตลาดหุ้นนะครับถือว่าลบลงมาที่ 2.47 นะก็ไม่ได้เยอะมากครับลงมาแบบเบาๆ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 32,000 เรียกว่าซบเซาสุดๆนะครับใครที่จะเล่นสัปดาห์นี้อาจจะต้องระมัดระวังตัวนิดหนึ่งเนาะเพราะว่า volume ไม่มีเลย ต่างชาตินะครับก็ลบไปที่ 1,200 เนาะวันนี้สถาบันบวก 190 ถือว่าโคตรน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเราดูจาก volume การซื้อขายเนี่ยเรียกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับส่วนในประเทศวันนี้บวกมาที่ 1,290 สำหรับมาร์คเนี่ยเฉยๆครับคราวนี้เรามาดูหุ้นการบ้านของเราแต่ละตัวเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาอันดับแรกครับเดี๋ยวเรามาดูภาพของเซตก่อน วันนี้นะครับถึงแม้เซตจะร่วงลงมา 2.47 นะแต่ว่าทิศทางของเซตถือว่าสวยครับ แนวรับ 1,500 เนี่ยก็เป็นจุดแรกนะครับที่มาร์คใช้รับเนาะหลายๆหลายๆคนก็น่าจะจำได้นะครับก็จะมารับเล่นกันในกรอบนี้เนาะ แต่หลายคนนะครับก็มองว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ใช่จุดแบบต่ำหรือเปล่ามาร์คลองไปมองจุดอื่นดีไหมก็สามารถทำได้ครับก็ลองดูแล้วกันว่าเราชอบในจุดไหนเนาะแต่ว่ามาร์คสนใจรับในจุดนี้นะครับตัวแรกครับก็จะเป็นตัวเชสครับแนวรับ 1.65 Stop Loss 1.43 แนวต้าน 2.2 ครับถึงแม้ตัวเชสเนี่ยจะเป็นหุ้นที่เพิ่งเข้า IPO แล้วก็ปรับตัวลงอย่างรุนแรงนะครับลงมาตั้งแต่ 4 บาทเนี่ยยับลงมาเลย นะครับจนเหลือ 1 จุดกว่าๆแล้วอ่ะจุดนี้ครับก็เป็นจุดที่น่าสนใจครับเพราะว่า RSI เนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำนะครับแล้วก็สัญญาณ MACD กับ ไอตัวทิศทางของ RSI เนี่ยน่าจะมีการฟื้นกลับในระยะสั้นๆเนาะมาเลยมองว่าจุด 1.65 เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจ เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มนะครับ ตัว SPRC ครับแนวรับ1 8.65 ก็ลองดูเนาะ Stop Loss ใช้ 8.1 ครับส่วนแนวต้าน 9.90 ครับสำหรับ SPRC ถามว่ารับได้เลยไหมจุดนี้น่าจะรับได้เลยเพราะว่าเป็นจุดที่เริ่ม breakout กรอบแรก นะครับตัวต่อมาตัวซิงเกอร์นะครับแนวรับ 9 บาท อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับปล่อยผ่านไปก่อนรอแบบอย่างใจเย็นๆนะสำหรับตัวซิงเกอร์เนี่ยมาว่าแนวรับนี้น่าจะได้ครับ ตัวต่อมากอรี่ครับแนวรับ 3.04 ใครได้ไปนะครับก็ถือว่าโชคดีเนาะเป็นจุดเดียวกันสำหรับตัวกอรี่ครับแนวรับ 3.04 เนาะ stop loss อยู่ที่ 2.86 แนวต้าน 3.56 ครับสำหรับตัวกอรี่ ตัวกอรี่เนี่ย volume ยังไม่มาแต่ว่าวันนี้มีแรงซื้อกลับเข้ามาค่อนข้างดีครับ ตัวต่อไป AP นะครับแนวรับ 11.2 ครับ Stop Loss อยู่ที่ 10.2 แนวต้าน 12.2 ครับสำหรับ AP AP เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยอสังหาเนี่ยเจ้าใหญ่ปะนี่ แต่มามองว่าตัว AP อ่ะมันยังปันผลได้ดีนะ ส่วนรูปแบบการปันผลตอนนี้สไลด์มาร์กเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีการอัดคลิปลงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับว่ามีวิธีการเลือกหุ้นปันผลยังไงนะครับ ตัวต่อไป GFPT ครับตัวนี้หุ้นไก่นะครับก็แนวรับอยู่ที่ 12 บาทครับ Stop Loss 11.6 แนวต้าน 13.3 ครับผมสำหรับตัว GFPT หุ้นการบ้านเราทรงดีเกือบหมดเลย ตัวต่อมา Susco ครับแนวรับ 3.6 ครับ Stop Loss อยู่ที่ 3.44 แนวต้าน 4 บาทครับสำหรับตัว Susco ตัว Susco เนี่ยมันจะได้อานิสงส์อีกทีหนึ่งเลยเนาะก็อาจจะต้องรอพวกโรงกลั่นต่างๆก่อน นะครับมันถึงจะมาเข้าในกลุ่มพวกปิโตเนาะดังนั้นเนี่ยต้องรอมันอีกสักนิดนึงแต่ว่าถ้าถามจากกราฟอะทรงเนี้ยถือว่าดีนะเนี่ยถ้าเรามองย้อนเนี่ย เห็นปะมันเป็นเหมือนกับการกลับตัวที่หาจุดพักฐานชัดเจนเริ่มจะได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็น่าสนใจครับตัวต่อไปที่ PIPP ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปเนาะแนวรับ 3.28 Stop Loss ใช้ 3.22 แนวต้าน 3.54 นั่นเองครับ ก็ยังมีพื้นที่ให้ทำกำไรอีกเยอะนะเพื่อนๆก็ลองดูครับตัวต่อมา GPSC ครับตัวนี้แนวรับ 5.28 Stop Loss ใช้ 5.57 แนวต้าน 6.62 เอาใหม่ ตัวต่อมาครับก็จะเป็นตัว GPSC ครับแนวรับ 58.25 เนาะ Stop Loss 55.75 แนวต้าน 62.25 ครับผม โอ้ทรงเนี่ยเหมือนจะทะลุลงไปนะเพื่อนๆก็ลองมาระวังนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ตัวต่อไป NSL ครับแนวรับ 22.5 ครับ Stop Loss อยู่ที่ 21.9 แนวต้านอยู่ที่ 24.4 ครับสำหรับ NSL เนี่ยจริงๆขึ้นมาได้แบบ ไกลสักนิดหนึ่งแล้วนะ ถ้าไม่ทันก็ปล่อยไปนะครับตัวต่อไป BCPG ครับตัวนี้บางจากนะครับแนวรับอยู่ที่ในโซน 9.40 ครับ Stop Loss อยู่ที่ 9 บาทแนวต้าน 11.1 ถ้าคนที่มองนะครับโอกาสเด้งมีไหมมีนะครับสำหรับตัวนี้เนาะแต่คนที่มองว่าจะหลุด Stop Loss ได้ไหมมีโอกาสมากกว่านะถ้าคนที่เล่นแบบ Day Trade นะครับก็จะค่อนข้างเห็น pattern นี้นะครับก็จะอาจจะไม่ใช่จุดที่เราจะรับเนาะดังนั้นเนี่ยก็รอดูไปก่อนครับว่าทรงจะเป็นยังไงแต่ถ้าหลุด Stop Loss 9 บาทไปก็ปล่อยนะครับ ตัวต่อไปตัว BAM ครับแนวรับ 11.3 ครับ Stop Loss อยู่ที่ 10.6 แนวต้าน 13 บาทครับสำหรับตัว BAM ตัว BAM เนี่ยก็อยู่ในราคาที่ถือว่าถูกนะถ้าคนที่ซื้อตอนนี้นะครับก็จะได้ราคาที่ถูกก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาด้วยซ้ำ นะครับแต่ถ้าถามว่าคนที่เขาเล่นจริงๆพวก Fair Value ต่างๆของ BAM อ่ะมันจะอยู่ในโซนประมาณ8บาทกว่าๆเองก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าทิศทางเป็นยังไงนะ กับรายได้ที่หายไปตัวต่อไป IVL ครับแนวรับ 33.5 ครับ Stop Loss อยู่ที่ 31 แนวต้าน 37.75 ก็ลองดูครับสำหรับตัว IVL โอเคน่าจะครบถ้วนนะครับก็มีคนหลังไมค์มาถามหลายตัวนะเอาไปดูตัวแรกก่อนเลย ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว A5 นะครับตัวนี้ วันนี้ทิศทาง A5 เป็นยังไงโอ้โห หลังไมค์มานี่มีอะไรวะนี่ อ๋อเขาดูจาก volume นะครับ volume แท่งเนี้ยนะครับ เรียกว่าแท่งเนี้ยขึ้นแบบโหดมากนะครับ มีการพักฐานออกมาวันนี้บวกไปได้ 5 จุด volume 66โอ้ถือว่าโหดมากเลยสำหรับตัว A5 ครับถือว่ากลับตัวชัดเจนนะครับ แล้วก็ยืนตรงแนวต้านด้วย ดังนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ไปต่อแน่นอน 5 บาทน่าจะผ่านไปยาก ส่วน stop loss ใช้ 4 จุดตรงนี้นะครับ อาจจะใช้ประมาณ 4.5 นะครับในการเล่น stop loss กรอบนี้ก็ได้นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว SVI นะครับที่ถามมาเนาะโอ้ SVI นี่เรียบร้อยครับกับตัวชัดเจนนะ เพื่อนๆก็รับในโซนนี้ได้เลยนะครับ ตั้งไว้เลยนะ ตั้งไว้เลย 8.7 นะครับ stop loss ก็ใช้ gap แท่งนี้ลงมาตรงนี้8.35 เนาะส่วนแนวต้านก็มอง 9.55 หรือว่า 9.25 ก็สามารถที่จะทำกำไรได้ครับสำหรับตัว SVI ก็ลองดูเพิ่มเติมได้นะครับว่าทรงเป็นยังไงเรียกว่าครบถ้วนนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยมาอยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะลงคลิปวิดีโอให้เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ